สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว แฮมเบอร์เกอร์ของเท็กซัสนะครับ คลาสสิก
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ชีสนะครับ คลาสสิกเบอร์เกอร์ชีส
มีซอสอยู่ข้างใน
ว้าว มีแผ่นชีสอยู่ข้างในด้วยนะครับ และมีมายองเนสสูตรสูตรพิเศษนะครับทาง
ชนไก่ ของเท็กซัส
ทางเท็กซัสนะครับ น่าจะซอส
ใส่ซอส
ไหนซอส
ซอสอยู่ในถุง มีงาขาวโรยหน้าด้วย
อันนี้คือซอสพริกนะครับ ของศรีราชา
ของไฮ ไฮศรีราชา
อะไรเงี้ย
ใส่ข้างล่างดีกว่าไหม ตรงแฮมเบอร์เกอร์อะ ใส่ตรงเนื้อหมู เอออะไรข้างล่าง ไม่ได้ได้หมดยัง อือหือ
อืม มายองเนสนี่คือเป็นสูตรเป็นสูตรพิเศษ
ของเท็กซัส
ของทางของทางร้านเท็กซัสนะครับ เหมือนว่าเหมือนวัตถุดิบมันจะมาจากต่างประเทศเลยครับ รสชาติรสชาตินี่ ไม่เหมือนกับ เค เอฟ ซี หรือว่า แมคโดนัลด์ นะครับ รสชาติเฉพาะมากๆเลย อืม อร่อยมากๆเลย